ฝากถึงประยุทธ์ด้วยนะ อะไรมันก็แพงไปหมดเนี่ยนี่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมึงเห็นไหมมาเยอะแยะ เชียงใหม่ก็มีลำพูนก็มีเชียงรายก็มี มาเยอะไปหมด นะ ปุ๋ยก็แพง ยาก็แพงอันนี้ล่ะกิโลละสองบาท เบอร์ A สอง A ก็แปดบาท ถ้าคนไหนที่ไม่มีโรคอะเขาจะไปโขกไปขายยังไง ฝากถึงสุเทพด้วยนะ ฝากถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ฝากถึงปปสด้วย จะเอาคนดี มาบริหารประเทศ ยาพาราก็ไม่มีราคา ลำไยก็ไม่มีราคาสมน้ำหน้า เอาคนดีไม่ใช่เหรอ เอาคนที่ เขาหนี้มาให้คุณเนี่ย สะใจคุณหรือยัง สาบใจเธอแล้วใช่ไหม ลำไยไม่มีราคา บอกแล้วอย่าเลือกอย่าเลือก นะ เลือกผู้หญิงเนี่ย เลือกผู้ชายอะ ถ้าเขาไม่รักเราอะ เรายังมีโอกาสทำใจนะ อันนี้เลือกนายโยมาแล้วอะแปดปีแล้วอะ เนี่ยเห็นไหม เยอะแยะไปหมดมีทุกโต๊ะเลยเนี่ย นะเยอะแยะไปหมด ราคาก็ไม่มี ค่าปุ๋ยค่ายาก็ขึ้นทุกวันค่าแรงของคนก็ไม่ขึ้น เลือกคนที่ดี ว่าไงยาพาราก็ไม่มีราคาลำไยก็ไม่มีราคานี่ เอาไง คนที่ดีที่สุด อืม ดีมาก ดีจริงๆดี สุดยอด นะ ขอไปคิด เนี่ย ผมกีจะเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย กินทุกวัน ทุย บอกแล้ว อย่าเอาควายมาบริหารประเทศ กิโลละสองบาท ดีมาก ยาพาราก็ไม่มีราคา ค่าน้ำมันก็ขึ้นทุกวัน ค่าปุ๋ยค่ายาก็ขึ้นทุกวันนี่กิโลละสองบาทดีดีจริงๆนะ ไปช่วยเขาประท้วงดาราบาโคช่วยเขาไปประท้วง ดีมาก เอาสุเทพปปปสลูกันนา ช่วยชาวนา ช่วยเกษตรกร ดีมากดีมากช่วยได้ดีมากเลย โง่ โง่มาก คนไทยบาโคโง่มาก ลายยาไม่มีราคา เบอร์สองเอ แปดบาท แปดบาทที่ไหนต่างประเทศปุ้น แต่ประเทศไทยล่ะสองบาท ดีมากดีจริงๆอืมดีมากเอาคนที่ดีมาบริหารประเทศมันก็อย่างนี้แหละดีที่สุดแล้วเนี่ยผลไม้ราคาสองบาท <laughs> ดีมาก